หวยลาวงวดล่าสุดออกอะไรมาดูกัน ตรวจหวยลาว หวยลาวพัฒนา งวดวันพฤหัสบดีที่ 5 พฤศจิกายน 2563 มาดูกันนะครับ ว่าหวยลาวงวดนี้ออกเลขไหน นามสัตว์อะไร เราไปตรวจพร้อมๆกันเลยครับ ตรวจหวยลาว หวยลาวพัฒนา งวดวันพฤหัสบดีที่ 5 พฤศจิกายน 2563 เรามาเริ่มกันที่เลข 5 ตัวกันก่อนเลยครับ เลข 5 ตัวได้แก่หมายเลข 02 029 02 029 เลข 4 ตัวได้แก่หมายเลข 20 29 20 29 เลข 3 ตัวได้แก่หมายเลข 029 029 เลข 2 ตัวได้แก่หมายเลข 29 29 เลข 1 ตัวได้แก่หมายเลข 9 เลข 1 ตัวได้แก่หมายเลข 9 เลขนามสัตว์ 3 นามสัตว์ได้แก่ หมายเลข 26 ถูกกับนามสัตว์เลขนาคบิน หมายเลข 26 ถูกกับนามสัตว์เลขนาคบิน หมายเลข 21 ถูกกับนามสัตว์เลขนกนางแอ่น หมายเลข 21 ถูกกับนามสัตว์เลขนกนางแอ่น หมายเลข 01 ถูกกับนามสัตว์เลขปลาเล็ก หมายเลข 01 ถูกกับนามสัตว์เลขปลาเล็ก เรามาทวนตรวจหวยลาว หวยลาวพัฒนา งวดวันพฤหัสบดีที่ 5 พฤศจิกายน 2563 กันอีกรอบนะครับ เลข 5 ตัวได้แก่หมายเลข 02 029 02 029 เลข 4 ตัวได้แก่หมายเลข 20 29 20 29 เลข 3 ตัวได้แก่หมายเลข 029 029 เลข 2 ตัวได้แก่หมายเลข 29 29 เลข 1 ตัวได้แก่หมายเลข 9 เลข 1 ตัวได้แก่หมายเลข 9 เลขนามสัตว์ 3 นามสัตว์ได้แก่ หมายเลข 26 ถูกกับนามสัตว์เลขนาคบิน หมายเลข 26 ถูกกับนามสัตว์เลขนาคบิน หมายเลข 21 ถูกกับนามสัตว์เลขนกนางแอ่น หมายเลข 21 ถูกกับนามสัตว์เลขนกนางแอ่น หมายเลข 01 ถูกกับนามสัตว์เลขปลาเล็ก หมายเลข 01 ถูกกับนามสัตว์เลขปลาเล็ก ทั้งหมดนี้ก็เป็นการตรวจหวยลาวงวดนี้สำหรับหวยลาวงวดถัดๆไป เราก็จะติดตามแล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe ที่ช่องของเราได้นะครับ ถ้าหากว่าถูกใจคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่กันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ